กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กันที่ช่องหลงรักสล็อตสตูดิโอครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่เกม Rise of Apollo ครับผมนะเป็น อี พี ที่เจ็ดครับผม อี พี ที่เจ็ดนะครับผม นะผมก่อนอื่นได้เลยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม นะวันนี้มีทุนมา เก้าพัน นะผม เก้าพันหกร้อย นะผมนะเล่นบวกมานะผม เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจเหมือนเดิมครับผมนะสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทของเราเราจะได้กี่บาทนะครับผม ไปเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมไม่รอช้าครับผม เวลาบ่ายโมงครับผมตอนนี้เกมนี้จะแตกหรือเปล่า scatter มาสามตัวครับผมน่าจะได้แค่สี่ตัวนะ อืม สี่ตัวนะผมสี่ตัว ไปต่อครับผมลุยสิบสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งมาไม่ได้อะไรเลย เอ้ยครั้งที่สองมาว่าได้วะ ตัวอะไรลงมาตัวเคลงมาได้ไหมเออสวย ขอ พวงหญ้าลงมาได้ไหมดอกหญ้าแหม ซัดมาสี่สิบแปดบาทครับผมจังหวะนี้แหม โอ้ย scatter มา Y น่าจะสลับมามานะ จังหวะนี้ ได้ A ครับผม ขอตัว Q ลงมาได้ไหมแถวแรกเพื่อน โอ้โหตัว J ลงมาแทนว่ะ อือหือเหลือห้าครั้งครับผม ห้าครั้งที่เหลือครับผมเราจะทำอะไร ได้ไหมครับ นี่ครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับผม combo ไปไอ้น้องแหม มันไม่ combo นะผมไม่ combo นี่ไง ขอดอกหญ้าเพื่อนดอกหญ้า โอ้ตัว A ว่ะ เออได้อยู่ครับผม ตัว Q ลงมานะตัว Q แหม่ตัวสิบลงมานะผมแหมเวลานี้เกมนี้ไม่เข้านะผม ได้มาหนึ่งร้อยนะผม นะผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม นะครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับ อี พี ต่อไปนะผมจะเป็นที่เกมอะไรแล้วผมแล้วจะได้เท่าไหร่นะผมรอลุ้นรอชมเหมือนผมจะแตกดีหรือเปล่าแต่เกมนี้นะผมเอ่อ Rise of Apollo นะผมเวลาบ่ายโมงนะผมไม่แตกนะผมอย่าไปเล่นนะ โอเคนะผม อ่า นะผมเดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้ผมก็จากกันเพียงเท่านี้ครับผมไว้ อี พี หน้าผมเราจะมาอยู่ที่เกมอะไรนะผมรอชมเลยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ